สวัสดีครับ จากสวนลุงหมู ป้าตุ้ย พันไม้นะครับ ลุงหมู ป้าตุ้ยพันไม้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมมี สินค้าผลิตนะครับ นำเสนอเพื่อสมาชิกกันนิดหนึ่งนะ ก็เป็นดินผสมแกบ ดินสองอย่างนะครับดินผสมแกบ ดินผสมแกบนะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าบรรจุในถุงเรียบร้อยผมเอามาแกะเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านดูนะครับเวลาเราแพ็ค ใส่ไปในเครื่องใส่ไปในเครื่องนะครับ เราก็จะแพ็ค ก็จะแพ็คด้านใน แล้วก็แพ็คใส่ถุงด้านนอกนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจ ดินแดงแดง ดินแดงแดง ผสมแกบนะครับ ก็ถุงละยี่สิบกิโลนะครับ สนใจเนี่ยโทรมาเบอร์นี้ สองช่องทางคุณจะแอดไลน์ ไอ ดี นี้ก็ได้หรือว่าคุณจะโทร ที่เบอร์แอดมินของผมนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทราคาพร้อมส่งขนส่งเอกชนนะครับ ยี่สิบกิโลก็มันก็จะมีเกินบ้างนะครับเกินบ้างเดี๋ยวผมชั่งให้ดูเลยยี่สิบกิโล ชั่งให้ดูแบบนี้นะครับเป็นตาชั่งดิจิตอล ชั่งให้ดูแบบนี้นะครับ สินค้าเราแพ็คเรียบร้อยนะครับ ผมแกะมาให้ท่านท่านดูว่าดินแดงของแท้ ผสมแกลบนะครับ พวกนี้นะครับเป็นดินนะครับดินที่จับตัวเป็นก้อน พวกนี้เป็นดินที่จับตัวเป็นก้อนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะเป็นดินที่จับตัวเป็นก้อน นี่นะครับตอนนี้เราก็จะมาผสมให้ท่านท่านดู สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนี่นะครับให้ดู ตัวเนื้อดินกับตัวเนื้อแกลบนะครับ พวกนี้ไม่ใช่หินนะครับเป็นดินที่เป็นก้อน เป็นดินที่เป็นก้อนนะครับอย่างนี้เห็นไหม ผมบี้ให้ดูได้เป็นดินที่เป็นก้อน ดูใกล้ๆกันชัดๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นดินผสมแกลบ ดินแดงเลยนะครับดินแดงจริงๆเลยชุดนี้นี่เรียกว่าดินดีมาก ดินดีมากครับ ตอนนี้ครับดินชุดนี้เราต้องบอกว่าที่ที่เรานำมาจัดจำหน่ายเนี่ยชุดนี้เนี่ยเราเอาไปเติมหน้าดินต้นทุเรียนที่ปลูกด้วยนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาดูว่าตอนนี้ช่วงนี้ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราก็ เอาดินเนี่ยไปเติมหน้าต้นทุเรียนเติมดินให้เพิ่มระบบราก ข้อดีของการปลูกถ้าคุณปลูกใหม่ คุณคิดว่าคุณอยากจะได้ดินดินสไตล์ เอ่อดินแดงผสมแกลบ คุณอยากได้ดินแดงผสมแกลบนะครับ ก็ผมพูดได้เลยนะครับว่าก็ได้เลย ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับนี่ราคารวมส่งไปแล้วล่ะนะยี่สิบกิโลนะครับ เนี่ยถุงนี้นะครับยี่สิบกิโลลายสั่งซื้อตัวนี้ ชั่งกิโลให้ดูเห็นเห็นชั่งกิโลดิจิตอลให้ดูเห็นเห็นนะครับ ข้อดีของดินพวกนี้นะครับ ก็ถ้าใครเป็นใครที่คิดว่าตัวเองน็อกปุ๋ยอยู่ผมพูดอาการเลยนะถ้าคุณมีปัญหาพวกนี้นะ ถ้าคุณมีปัญหาอยู่นะทุเรียนน็อกปุ๋ย ทุเรียนน็อกปุ๋ย ขอบใบไหม้ ขอบใบไหม้นะครับมันจะมีตัวช่วยมันจะเป็นตัวช่วยอะไรของคุณก็คือคุณก็พ่นยาป้องกันปกติ แต่วันที่คุณน็อกปุ๋ยเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้นึกออกใช่ไหม เมื่อคุณไม่สามารถใส่ปุ๋ยได้เนี่ยแล้วคำว่าใส่ปุ๋ยไม่ได้เพราะมันน็อกปุ๋ยมันมันไม่ได้ใส่ตั้งหลายเดือน จนกว่ามันจะฟื้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติมอะไรที่เป็นธรรมชาติอะไรเติมที่เป็นธรรมชาติเป็นอินทรีย์วัตถุ มันก็คือดิน นั่นก็คือดินที่คุณจะสามารถ ให้มันได้แค่นี้ ปุ๋ยคอกก็ใส่ไม่ได้ปุ๋ยเคมีก็ใส่ไม่ได้เพราะคุณน็อกปุ๋ยอยู่ คุณต้องเติมดินเติมดินนะครับก็ดินก็จะเป็นดินแบบที่เราใช้ในแปลงเกษตรแล้วก็เราใช้จริงๆผมให้ดูคุณภาพดินนะ ดินจริงๆนะครับดินจริงๆแล้วก็เป็นดินแดงผสมแกลบแล้วนะครับ ผมก็เมื่อกี้ลองเปิดโม่ดู อย่างเงี้ยนะครับเราก็ผสมมันไป ใครที่สนใจนะครับ แบบนี้นะผมก็กวนเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ ก็เรียบร้อยใส่ถุงอย่างดีข้างในจะเป็นถุงพลาสติกชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่ถุงกระสอบอย่างนี้นะครับเพื่อในการจัดส่งแล้วขนย้าย คุณคิดว่าคุณสนใจสไตล์ดินแบบนี้ ดินทั้งนั้นเลยนะครับก้อนๆนี้ก็ดินนะก้อนๆนี้ก็ดิน ดูมือผมนะดูมือผมนะ ดินแดงของแท้นะครับดินแดงของแท้ ชุดนี้เป็นดินแดงผสมแกลบนะครับดินแดงผสมแกลบไม่ได้ใส่สารเชื้อราเป็นดินแดงผสมแกลบดิบเขียนเงี้ยนะดินแดงบวกแกลบดิบ ถุงละยี่สิบกิโลราคาจำหน่ายพร้อมส่งอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาท ผมจะ นิ่งๆไว้นิดนึงเผื่อทุกท่านจะ capture แล้วก็สั่งซื้อ ถุงละยี่สิบกิโลนะครับ ผมพูดเลยว่าดินแดงเนี่ย ระบบแกลบเนี่ยแกลบเนี่ยราคาสูงนะครับตอนนี้ผมพูดได้เลยนะ ตอนนี้ผมเอาแกลบมามาลงที่แปลงเยอะมากนะครับก็ตอนนี้เขากำลังขนมาสองวันละ สองวันละเดี๋ยวเหลืออีกสองวันที่เขาจะต้องมาเอาแกลบมาลงนะครับก็มาผสมกัน ดินก็มาแล้วนะครับ ใครที่สนใจผมพูดได้เลยนะครับว่า สั่งซื้อได้เลย ช่วงนี้เอาไปเติมหน้าดินได้ เอาไปเติมหน้าดินได้นะครับแทนผมพูดแล้วนะถ้าใครมีปัญหาเรื่องใบไหม้ หรือว่าทุเรียนช่วงหน้าหนาวมันไม่กินปุ๋ยเนี่ยดินเป็นตัวช่วยที่ดี แต่ดินอะไรล่ะที่ที่เจ๋งนะครับก็ดินแบบนี้แหละดินที่เจ๋ง ตอนนี้ก็เริ่มมีเพื่อนสมาชิกสั่งซื้อกันแล้วนะครับในไลน์ที่เด้งๆขึ้นมานะครับ ผมชั่งกิโลให้ดูชัดเจนนะครับเราขายของเราก็ ชัดเจนให้ทุกท่านดูอย่างนี้เนาะ ชั่งกิโลนี้อันนี้ได้กำไรไปด้วยนะเนี่ยยี่สิบกว่ากว่ายี่สิบกว่ากว่านะครับถุงนี้ แบบนี้เนาะชัดเจนนะครับชัดเจนถุงด้านในที่ผมแกะเข้ามาให้ดูเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับ เนี่ยเราแกะขึ้นมาเราแพ็คเสร็จเราก็แกะเลย เนี่ยด้านในผมก็จะเป็นถุงอย่างนี้นะครับแล้วใส่ดินเข้าไปแล้วเราก็ใส่กระสอบกระสอบเข้ามานะครับอันนี้ผมแกะให้ทุกท่านดูเพื่อ เพื่อเห็นแล้วตอนนี้ทีมงานของผมก็กำลังแพ็คต้นไม้ด้วย กำลังแพ็คต้นไม้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลย ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู กองดินจริงๆไหมผมพาไปดูกองดินไหม กองดินนี่ผมพาดูนะครับผมพาเดินดูนิดนึงผมพาเดินดูนิดนึงเพื่อความมั่นใจ นะครับ ตอนนี้ทีมงานของผมเนี่ยก็ เอาไปใส่กระสอบเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยใส่กระสอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็รอเลยใครที่ว่าคุณสนใจเนี่ยก็จัดได้เลยนะครับผมพาเดินดูกองดินนิดนึงว่า ดินมันสวยจริงๆดินล็อตนี้ สัญญาอาจจะหลุดนิดนึงนะครับผมสัญญาณมาแล้วมาไหมมาไหมนี่นี่ครับดิน ล็อตนี้สวยผมพูดเลยนะครับนี่ก็เอาเราก็มาใส่ถุง ผสมนะครับนี่ ดูนะดินจริงๆด้วยนะ คนดูนะ ดินจริงๆนะครับดินจริงๆ สนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับนี่เราก็ผสมแกบผสมอะไรเรียบร้อยนะครับอย่างนี้ ดินชุดนี้แดงแดงของแท้เลย เนี่ยดูสิสวยๆมาก ดูสิครับ เนี่ยเป็นดินเลยนะครับเนี่ยบีอย่างนี้ก็ดินนี้ก็ดินนะเนี่ย เนี่ยนะครับดิน ดินนะครับเห็นไหมเป็นดิน เนี่ย ก็ผมบอกแล้วตอนนี้ทีมงานเราก็ใส่ถุงเรียบร้อย สัญญาณอินเทอร์เน็ตหลุดนิดนึงคนดู ชุดนี้ดินสวย ใส่ถุงเรียบร้อยถุงละยี่สิบกิโลขายเพียงห้าร้อยห้าสิบราคาพร้อมส่งนะครับ ผมเดินกลับไปที่เดิมตอนนี้แปลงเราก็รดน้ำแล้ว เรียกว่า พร้อมส่งเลยนะครับเนี่ย ทำเสร็จแล้วก็มาใส่ทำเสร็จเนี่ยเราก็มาเรียงรอไว้อย่างนี้เลย เรียงรอไว้อย่างนี้เลยใครสั่งซื้อเนี่ยก็ รอเรียบร้อยสินค้ารอเรียบร้อย ผมไลฟ์นี้คงไม่นานเพราะว่าเดี๋ยวทีมช่างผมเขาเราทำงานด้วย เดี๋ยวสัญญาณขาดขาดในหานิดนึงนะครับ ระหว่างเดินระหว่างเดิน ให้ดูของจริงให้ดูกองดินจริงๆไปแล้วนะครับ แล้วก็ทีมงานก็กำลังส่งต้นไม้ ให้กับเพื่อนสมาชิกแพ็คกันนี้ก็อยู่ช่วงแพ็คซีน ตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่ ผมบอกได้เลยนะครับว่า เอาเครื่องมาโม่อย่างเงี้ยมาผสมเลยนะครับ เอาผสมเลยอัตราส่วน ได้เลยนะครับ อีกครั้งหนึ่งให้ดูใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่ง ดินดีนะครับดินดี ใครสนใจดินชุดนี้ไปใส่กับหน้าทุเรียนหน้าต้นทุเรียนได้เลยครับ ชัดๆดินแดงผสมแกลบถุงละยี่สิบกิโลล็อตนี้นะครับ ล็อตนี้เป็นดินแดงผสมแกลบนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนี่ราคาพร้อมส่งขนส่งเอกชนนะครับ สนใจติดต่อที่ ไลน์ ไอ ดี at king king pan พัน durian durian มาจากว่า at กิ่งพัน durian เดี๋ยวโทรที่เบอร์แอดมินของผมตามที่บอกได้เลยนะครับศูนย์ หก สาม หก ห้า เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก สาม หก ห้า แปด เจ็ด หก ศูนย์ สอง สองเบอร์นี้ได้เลย ถ้าคุณไม่เล่นไลน์ ชัดเจนผมให้ดูเบอร์ชัดๆดินสวยๆยี่สิบกิโลแน่นอนครับตาช่างดิจิตอล ทำงานให้เห็นเห็นครับ ทำงานให้เห็นแพ็คให้ดี ผมแบบส่งส่งลักษณะถุงแบบนี้เลยนะครับส่งแบบถุงแบบนี้เลยเพราะว่าเราใส่ถุงเข้าไปแล้วใส่กระสอบไปให้แล้ว แบบนี้เลยสวยๆดินของจริงเห็นเห็นแบบนี้นะครับ กองดินผมโชว์แล้วเมื่อกี้สนใจ เราลงหมูประตูต้นไม้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับแล้วพบกันพบกันพบกัน สั่งซื้อได้ครับให้ดูชัดๆสวัสดี